เชฟนางทำอะไร
เชฟทอดไก่ให้ลูกค้าโต๊ะสุดท้ายเลย
สปาเกตตี้
VIP
เอาพัดลมไหม
เอาไปดิ มันมาฟ้องว่าพัดลมหาย
โอ้ ลุงเรียกพัดลมไปมัน
ของเล่นจะเปกอะ
เออ ดีมาก ดีมาก พี่ปั่นจาก ไปขี่มอเตอร์ไซค์มาลูกวะ เออ อาบน้ำเก่งมากลูก <laughs> วันก่อนมาอาบตั้งแต่ตอนแลงปกติ
อันนี้นี่ก็
เฮ้ย อ้วนเอ้ย จ่อย
โมนี่
กินอะไรนะลูก
อาหาร
กล้วยหอมทองก็มีได้ตู้เย็นเด้อ เอ๊ะ บนตู้ โอ้ย ผมมันกินด้วยเป้ รวบผมนะลูก ไม่เปิดทีวีวะ
เป็นไร
ปัง นั่งบังไฟแล้วเจ้าเนาะ อันนี้อะไร สปาเกตตี้ โอ้ย แม่บ่ได้กิน ให้หลานเบิ่งหลานกินก่อน
นี่ไงอ่ะ
อ่ะ บ่ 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 นั่ง นั่ง นั่งก่อน
เจ้าหมูมีเจ้าน่ะ
บ่ยาก บ่ยาก
ย่าเขายกมาแล้ว
ผักบุ้งก็มีลูก เอาให้หลานกินหน่อย ผักบุ้งนะ
ไข่เจียวหมูสับลูก
มันเล็กอะ
ไป ไป ไป
มันบ่เป็นอันซุปเสือ เอาเลยเจ้า
บ่ยาก บ่ยาก
อุ้ย ยากกินกันแล้ว
ร้อนไหมลูกเป้
พัดลมไม่ดูค่ะ
เอ้า เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
โอดอิ่มพริ้มรัชชัชวาล
โอ้ย ถุงเท้า
ไออมรินทร์
ให้ใส่เลยเนาะ
ไม่ออกเลย
ใส่หรือยัง
เอาสุดท้ายหมดแล้ว
ถุงเท้า บ่กินกับพี่โตบ่ ฮะ มื้อนี้ผู้บ่าวมาหาอยู่บ่มื้อนี้ ฮะ ทุกมื้อนี้ตอนตี 3 ตี 4 นี่ คลาคลามาเที่ยวงานได้มื้อนี้ งานบุญได้มื้อนี้ ฮะ
เขาสะดุด